สวัสดีค่ะ ภาษานอร์เวย์ by Tikk หลังจากที่คุณสอบข้อเขียนใบขับขี่ที่นอร์เวย์ผ่านแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการสอบปฏิบัติ นั่นก็คือการสอบขับ แต่ก่อนที่คุณจะขับ คุณจะได้รับคำถามเกี่ยวกับ sikkerhetskontroll เช่น ให้ตรวจสอบไฟ เบรก ไฟเตือน หรืออื่นๆ นอกจากนี้คุณต้องอธิบายสิ่งที่อาจเป็นสาเหตุหรือผลที่ตามมา หากมีสิ่งผิดปกติ สำหรับคลิปนี้เราไปหาความรู้เกี่ยวกับล้อและขอบล้อรถกันค่ะ เผื่อเราอาจเจอคำถามเหล่านี้ ต่อไปเรามารู้จักคำศัพท์ที่ควรรู้กันค่ะ Dekk ยางรถยนต์ Felg ขอบล้อ Vognkort บัตรรถ Dekkbredde ความกว้างของยาง Dekkslitasje ความสึกหรอของยาง Dekkdimensjon ขนาดยางรถยนต์ Dekkprofil ความสูงของยางจากขอบล้อเป็นเปอร์เซ็นต์ของความกว้างของยาง Hastighetsindeks ดัชนีความเร็ว Lasteindeks ดัชนีน้ำหนัก Belastning ความสามารถในการบรรทุก Hastighetskode ขีดจำกัดความเร็วสูงสุด Datomerkning สัปดาห์และปีที่ผลิตยาง Produktnavn ผู้ผลิต Mønsterdybden ความลึกของดอกยาง Diameter เส้นผ่าศูนย์กลาง Felgdiameter เส้นผ่าศูนย์กลางของขอบล้อ Bæreevne ความจุของยาง ทุกท่านทราบหรือไม่คะว่าตัวเลขและตัวอักษรที่อยู่บนยางรถยนต์หมายถึงอะไร มาดูตามภาพเลยค่ะ เลข 205 คือความกว้างของยางจะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร เลข 55 คือความสูงของแก้มยางเท่ากับ 55% ของความกว้างของยางคือ 205 มิลลิเมตร ตัวอักษร R คือชนิดของยาง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นชนิดเรเดียลเกือบทั้งหมด เลข 16 คือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อหน่วยเป็นนิ้ว เลข 70 คือพิกัดรับน้ำหนักบรรทุก สิ่งสำคัญคือต้องเลือกยางที่มีระดับน้ำหนักบรรทุกที่เหมาะสมกับรถ ตัวอักษร V คือพิกัดอัตราความเร็ว ในกรณีนี้ตัวอักษร V หมายถึงความเร็วสูงสุดที่อนุญาตสำหรับยางคือ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือบางล้ออาจจะมีวันที่ผลิตซึ่งเป็นตัวเลข 4 ตัว และชื่อผู้ผลิตได้อีกด้วยค่ะ เมื่อเราทราบข้อมูลเกี่ยวกับยางแล้ว ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนยางจะได้เลือกยางได้ถูกต้องตามสเปคของรถและการใช้งานของเรา ต่อไปเราไปดูคำถามและคำตอบกันเลยค่ะ Hva er dekkdimensjon? ขนาดยางรถยนต์คืออะไร คำตอบคือ ขนาดยางยนต์จะบอกคุณว่ารถของคุณต้องการยางชนิดใด ขนาดยางที่ถูกต้องสำหรับรถของคุณนั้นจะระบุในบัตรรถนั่นเอง คุณสามารถเปรียบเทียบขนาดยางในบัตรรถหรือ vognkortet กับเครื่องหมายที่ด้านข้างยางรถของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณขับขี่ด้วยยางรถยนต์ที่ถูกกฎหมายและปลอดภัยค่ะ Hvilke dekkdimensjon kan jeg bruke? ขนาดยางรถยนต์ชนิดใดที่ฉันสามารถใช้ได้ คำตอบคือ การซื้อขนาดเดียวกับยางที่คุณถอดออกจากรถคุณจะปลอดภัยที่สุด แต่คุณสามารถเปลี่ยนขนาดได้ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการขนาดของขอบล้อที่แตกต่างจากของเดิมนั่นเองค่ะ Hvor gammel kan bildekk være? ยางรถยนต์สามารถมีอายุนานเท่าไหร่ คำตอบคือ เพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัย ยางทั้งหมดที่มีอายุ 7-10 ปี รวมถึงยางฤดูหนาว ยางฤดูร้อน และยางอะไหล่ ควรเปลี่ยนยางใหม่ค่ะ Hvordan kontrollerer du dekk og felger for skade? คุณจะตรวจสอบความเสียหายของยางและขอบล้อได้อย่างไร คำตอบคือ ให้ตรวจสอบด้วยสายตาและตรวจดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ หากคุณไม่แน่ใจคุณสามารถเอามือแตะไปที่ยางเพื่อสัมผัสกับการชำรุดของยาง หรือรอยบุบของขอบล้อค่ะ Hvilke skader forekommer oftest på dekk og felger? ความเสียหายใดที่มักเกิดขึ้นกับยางและขอบล้อมากที่สุด คำตอบคือ รอยชำรุดหรือการสึกหรอของยางด้านข้าง และรอยบุบหรือยุบที่ขอบล้อ ซึ่งความเสียหายเหล่านี้นำไปสู่ความไม่มั่นคงอาจเป็นอันตรายได้ในการขับขี่ค่ะ Mønsterdybde sommerdekk ความลึกของดอกยางสำหรับยางฤดูร้อน ความลึกของดอกยางขั้นต่ำที่อนุญาตตามกฎหมายในนอร์เวย์คือ 1.6 มิลลิเมตรนะคะ แต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ยอมรับว่าข้อกำหนดนี้เล็กเกินไป จึงขอแนะนำให้ใช้ความลึกของดอกยางอย่างน้อย 3 มิลลิเมตรสำหรับยางฤดูร้อนค่ะ Mønsterdybde vinterdekk เรามาดูความลึกของดอกยางสำหรับยางฤดูหนาวนะคะ กฎหมายระบุว่าคุณต้องมีความลึกของดอกยางอย่างน้อย 3 มิลลิเมตร แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านยางก็เชื่อว่ายางนี้น้อยเกินไป จึงแนะนำความลึกของดอกยางอย่างน้อย 4-5 มิลลิเมตรสำหรับยางฤดูหนาว เพื่อความปลอดภัยที่สูงสุดนั่นเองค่ะ Sommerdekk til piggdekksdato ตอนนี้เรามาดูวันที่สำหรับการเปลี่ยนยางจากยางฤดูร้อนไปยังยางฤดูหนาวที่มีหนาม หรือเราเรียกว่า piggdekk กันนะคะ หากคุณอาศัยอยู่ในภาคเหนือของนอร์เวย์ เช่น นูร์ลาน ทรุมส์ และฟินมาร์ก คุณสามารถเปลี่ยนยางจากฤดูร้อนเป็นยางฤดูหนาวที่มีหนามได้ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม ส่วนในนอร์เวย์ตอนใต้และตอนกลาง คุณสามารถขับขี่ได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ Piggdekk til sommerdekksdato ส่วนวันที่สำหรับการเปลี่ยนจากยาง piggdekk ไปยังยางฤดูร้อนนะคะ การขีดเส้นตายสำหรับการเปลี่ยนยางในภาคใต้และตอนกลาง ให้เปลี่ยนก่อนวันจันทร์แรกหลังเทศกาลอีสเตอร์ หรือ påske ส่วนในภาคเหนือของนอร์เวย์ นูร์ลาน ทรุมส์ และฟินมาร์ก ให้เปลี่ยนก่อนวันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปีค่ะ Hvordan kontrollerer du mønsterdybden på bilens hjul? คุณสามารถควบคุมความลึกของดอกยางล้อรถได้อย่างไร คำตอบคือ โดยการตรวจสอบด้วยสายตา โดยใช้มาตรวัดความลึก หรือการเตือนจากการสึกหรอของยาง และความลึกของดอกยางต่ำสุดที่อนุญาตสำหรับยางฤดูร้อนคือ 1.6 มิลลิเมตร ส่วนยางฤดูหนาวดอกยางต่ำสุดที่ 3.0 มิลลิเมตรค่ะ Hva er risikoen ved å kjøre med for liten mønsterdybde? ความเสี่ยงของการขับรถด้วยความลึกของดอกยางน้อยเกินไปคืออะไร คำตอบคือ การยึดเกาะถนนไม่ดี การยื่นระยะเวลาในการเบรก รวมทั้งความเสี่ยงที่อันตรายเพิ่มขึ้นของการทรงตัวของล้อขณะที่ขับบนถนนที่มีน้ำ Hvordan finner du rett lufttrykk til forhjulene på en bil? คุณจะหาแรงดันอากาศหรือลมยางที่ถูกต้องสำหรับล้อหน้าของรถได้อย่างไร คำตอบคือ เริ่มแรกโดยการตรวจสอบคู่มือรถ แต่สามารถดูเครื่องหมายที่ฝาถังน้ำมัน หรือกรอบประตูรถจะมีติดเอาไว้ให้ดูค่ะ Hva kan du lese ut av ulik dekksslitasje? คุณสามารถอ่านอะไรได้บ้างจากการสึกหรอของยางในรูปแบบต่างๆ อันที่ 1 ยางที่สึกหรอด้านข้าง อาจบ่งบอกถึงแรงดันลมยางน้อยเกินไป อันที่ 2 ยางที่สึกหรอตรงกลาง อาจบ่งบอกถึงแรงดันลมยางมากเกินไป อันที่ 3 ยางที่สึกหรอด้านใดด้านหนึ่ง อาจบ่งบอกถึงประสิทธิภาพที่ผิดรูปแบบหรือเบี้ยวเขวค่ะ Hvordan kan du kontrollere om bilens lufttrykk er riktig i forhjulene? คุณจะตรวจสอบได้อย่างไรว่า ลมยางของรถที่ล้อหน้าถูกต้องหรือไม่ คำตอบคือ อาจจะใช้มาตรวัดแรงดันลม หรือตรวจดูว่ายางมีการสึกหรอผิดปกติหรือไม่นั่นเองค่ะ Hvor stor bæreevne må dekkene ha på bilen du skal kjøre? ยางรถยนต์ที่คุณขับต้องมีความจุเท่าใด คำตอบคือ เราสามารถตรวจสอบในบัตรรถใต้ Min LE ตามด้วยตัวเลขที่อยู่ข้างล่าง LE ย่อมาจาก Load Index หรือ Last Index ค่ะ Hvordan kontrollerer du at bilens dekk bak har korrekt bæreevne? คุณจะตรวจสอบได้อย่างไรว่ายางหลังของรถมีความจุในการบรรทุกที่ถูกต้องหรือไม่ คำตอบคือ เราสามารถตรวจสอบในบัตรรถใต้ Min LE จะระบุตัวเลข จากนั้นให้ดูตัวอักษรบนล้อรถที่อยู่ข้างหลังตัวเลข และตัวเลขเหล่านี้จะต้องเท่ากันหรือสูงกว่าที่ระบุในบัตรรถค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ มาดูรูปภาพนี้กันเลยค่ะ ยางนี้มีรหัส 99 แท ซึ่งระบุ 775 กิโลเมตร ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยางมีกำลังรับน้ำหนักที่อนุมัติเมื่อบัตรรถต้องการขั้นต่ำที่ 89S 580 กิโลเมตร ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติ๊กหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจในการดูนะคะ ตอนนี้หลายๆท่านก็คงจะเข้าใจตัวเลขและตัวอักษรที่อยู่บนล้อรถแล้วนะคะ ขับอย่างปลอดภัย ขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ